ก็ในส่วนของ part ต่อมา ก็คือเอ่อ part หัว part หัวนี้มาเลาะ ก็ถือว่าอยู่ใน step สามนะครับในระบบของเอ่อ แอล เอส ซี ก็ให้ดูหน้าตาก่อนนะครับวันนี้หัวเนี่ยที่ตัดมีอยู่สองรูปแบบหลักๆแล้วเนาะส่วนไซส์เดี๋ยวค่อยว่ากันก็คือตัดตัดเป็นหัวเต็มกับตัดหัวติดลิ้น หน้าตา หน้าตาของหัวนี้ เราจะมองแล้วก็คือหน้าตาหัวติดลิ้นเนาะก็เราจะเห็นว่า ด้านหน้าเนี่ย มันเฉียงนะครับมันเฉียงเห็นไหม แต่ถ้าหัวเต็มหัวเต็มเนี่ยก็คือตรงเลย เนี่ย คางก็จะมายื่นตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมุมเนี้ยมันก็จะเต็มใช่ไหมฮะเนี่ย ต่ำลงไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเต็มพอดี อ่าก็เรียกว่าหัวเต็มก็คือหัวว่ายเนาะโอเค ส่วนหน้าตาตัวนี้ก็คือหัว ติดลิ้นนะครับก็ วันนี้ ทฤษฎีหลักการนะครับถ้าจะ เลาะหน้ากากเนี่ยวันนี้มีสองทฤษฎีก็คือเลาะสดแล้วไปเผาหรือเลาะสด มีออเดอร์สดก็มีออเดอร์สดก็คือเลาะหน้ากากสดเลยสดสดเลยมีออเดอร์เผาเอาหัวไปเผาก่อนแล้วก็มาเลาะนะครับ มันจะง่ายกับ process อ่ะนี้เราเลาะเสร็จเป็นหน้าจะขายหน้ากากสดเนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่าผลได้ได้อะไรบ้างแต่เบื้องต้นเนี่ยอยากจะ เสริมในเรื่องของ เทคนิคการเพิ่มมูลค่าเพราะว่าวันนี้ หลายๆที่เนี่ย จะไม่เอาเนื้อติดแก้มมานะครับ เนื้อติดแก้ม แต่เราจะเอาเนื้อติดแก้มเนี่ยไปฝากไว้กับหน้ากากเพราะวันนี้หน้ากากมันจะสวยมีเนื้อด้วยแต่ถ้าไม่มีเนื้อ เนื้อแก้มเนี่ยหน้ากากมันก็แทบไม่มีอะไรเลยมีแต่หนัง มีแต่หนัง มัน เออ ทีนี้ก็เลย แนะนำนะครับก็คือเลาะเทคนิคแบบเนื้อแก้ม ไปเพิ่มมูลค่าที่หน้ากากนะครับโอเคเลาะหน้าเนี่ยเทคนิคเราให้ หมูมันนอนหงายเนาะโอเค เมื่อหมูนอนหงายแล้วเดี๋ยวเราผ่าร่องเปิดร่องเปิดเปิดร่องนะครับโอเคเริ่ม โอเคมีดต้องคมนะครับย้ำโอเคผ่าร่องเลยนะ เข้ามาเลยโหนกว่าโอเค ทีนี้ เรามือจับตรงนี้เราจะเห็นแล้วเนื้อเนื้อแก้มในเนื้อแก้มนอกโอเคเจอเราเจอโหนกแก้มแล้วเราเจอเห็นไหมยัดไปแล้วเห็นไหม โอเค เนื้อมาเลยนะ เนื้อแก้มเข้ามาแล้วนะโอเค อ่ะทีนี้ เราก็จะไต่แล้วนะนี่คือกะโหลกนะครับ ไต่เลย ไต่เลยนะครับให้มันหลุดเป็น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  part ไปก่อน มีต้องคมนะครับย้ำโอเค โอเค อ่ะเนื้อแก้มมาแล้วนะ โอเคกลับมาร่องนี้โอเค ร่องนี้ก็เหมือนกัน เปิดเปิดค้างก่อน มันก็ไม่ได้มีเนื้อนะมันก็คือหนังหุ้มกระดูกเนี่ย โอเคโอเคอ่ะเนื้อแก้มนะจับเลยกระดูกเนี่ยเนี่ย โอเค มีดมีดเบียดเข้าไปเลยโอเคมีดเบียดไปเนาะโอเค กดเลยกดเลยนะครับ กดเข้าไป โอเคกดไปเปิดอ้าเนาะโอเคอ้าแล้ว อ้า โอเคเนาะ หลังจากนั้น ด้านล่างเราก็ต้องเปิดร่อง ยัดปลายมีดไปเลยนะนี่เราจับแล้วเจอกระดูกยัดไปเลย ใช้ปลายมีดแทงเข้าไปเลยโอเค แทงเข้าไปเลยนะครับแทงเข้าไปเลยอ่ะเปิดร่องก่อน โอเค อ่ะฝั่งนี้มาฝั่งนี้เหมือนกัน เปิดร่องไปก่อนเลย เปิดร่องไปก่อนเลย อ่ะ โอเคเปิดร่องแล้วนะครับโอเคอ่ะ ทีนี้มุมนี้มันจะมีโหนกเนื้อ มันจะมีเนื้อแทรกอยู่ เสยขึ้นก่อนนะ เทคนิคเนี่ยเราเสยเข้าไปก่อนมุมนี้ เสยทำร่องไปก่อนเนี่ย เนื้อมันกลับมาแล้ว นี่ก็เหมือนกันนะครับเสยเข้าไปก่อนเทคนิคนะ เสยก็เสยเข้าไปก่อน นะจับจับเสยอ่าเปิดร่องก่อนโอเคเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อ เนื้อตรงดั้งมันจะกลับมาอ่ามองเห็นใช่ไหม เห็นนะเออมันจะกลับมาไม่นั้นถ้าคุณไม่เสยนะมันติดไม่มีเนื้อ อ่ะ ขั้นต่อมา คือการเอาลิ้นออก อย่าเพิ่งเอาหน้ากากออกถ้าคุณเอาหน้ากากออกกะโหลกมันจะดิ้นคุณเอาลิ้นออกยาก วันนี้เราใช้หูกับหน้าค้ำไว้เพราะเราจะเอาลิ้นออก อ่ะเทคนิคการเทคนิคง่ายๆแบบนี้นะเอาลิ้นออกนะ โอเค นี่คือ เนื้อแก้ม ด้านในอ่ะกดมีดลงไปทุกคนก็จะเห็นอ่ะเปิดร่องให้เห็นเนาะโอเค ลิ้นติดเนื้อเนาะกดลิ้นอ่ะ หมุนฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนี่ย นี่คือเนื้อ มีดต้องคมนะครับโอเคคุณใส่เข้าไปโอเค อ่ะ มีดต้องคมนะครับโอเค ถ้ามองอย่างนี้แล้ว เหมือนเราเปิดร่องไว้แล้วเนาะมองกันดีนะสองข้าง โอเค ยังไม่เสร็จนะครับเราหมุน หมุนนะครับนี่คือร่องของลิ้นไม่ต้องใส่ลึกนะเปิดร่องเพื่อตัดผังผืดก่อนซ้ายกับขวา เป็นตัว วี นะเห็นยังเป็นตัว วี เนาะโอเค อ่ะทีนี้หมุนหลัง หมุนหลังเนี่ยเราจะเจอกระดูกสองอัน กระดูกสองอันทีนี้ถามว่าคุณจะเลี้ยวลิ้นยังไงคุณก็ต้องจับมีดมากดลงมากระดูกไม่โผล่แล้วนะเห็นไหม โอเคนี่ก็เหมือนกัน กระดูกเนี้ย คุณต้องเลี้ยวกลับหลังแล้วคุณกดให้กระดูกนี้โผล่ก่อนเห็นแล้วเนาะอ่ะเห็นแล้วนะนี่ เห็นยังโอเคเนาะทีนี้ เมื่อกระดูกเปิดแล้วเนี่ยคุณต้องเปิดโพรงข้างหลังนะ โอเค ถ้าโพรงของลิ้นเปิดแล้วโอเคคุณฟ้ามเลยเพราะคุณจะต้อง โอเค โอเคลิ้นเปิดแล้วนะ อ่ะดูนะ เดี๋ยวเราจะสะกิดมันขึ้นมา อ่ะ เราก็จะดึงมันออกมา ดึงมันออกมา เออดึงมันออกมา โอเคเปิดร่องนิดนึง เปิดร่องนิดนึง โอเคดึงมันออกมามานะ โอเคขึ้นมาแล้วเนาะสอดมีดตัดออกโอเคลิ้นออกมาแล้ว ทีนี้ลิ้นมันยังไม่เสร็จนะมันยังมีต่อมน้ำลายเห็นไหมพวกนี้ไม่ได้นะมันก็คือต่อม ถามว่าโอเคคุณต้องแต่งมันก่อน ให้สมบูรณ์แบบนะครับผลได้ตัวนี้มันก็ต้องเป็น พวกต่อมมันเนาะ เอาออกไป มองออกนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ต่อมมันที่ติดมาคุณต้องแต่งออก โอเค อ่ะทีนี้เรามาดูหน้าตาลิ้น หน้าตาลิ้นนะครับก็ ลิ้นที่สมบูรณ์แบบลิ้นที่สมบูรณ์แบบ เนื้อ นะครับหน้าตาลิ้น โคนลิ้นเอาหงาย หงายโอเค ลิ้นปี่เนี่ยถามว่าเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติวันนี้โคนลิ้นต้องติดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นลิ้นเบสิกนะก็คือ วันนี้เราก็จ่ายแมคโคร ครับเป็นลิ้นที่ใหญ่ โอเค ต่อมมันข้างนี้อยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยโอเค มันอยู่สองข้าง ใช่ไหมโอเคออกไป อ่ะ ถึงจะเป็นลิ้นที่สมบูรณ์แบบอ่ะโอเคทีนี้ เราก็จะเอาหน้ากากออกแล้วเราเห็นเนื้อมันเยอะวันนี้เรามีดจิ้มทำร่องไปก่อน นะเนี่ยเราต้องขุดเนื้อนี้มาเนี่ยเราต้องขุดมา ถ้าขุดมาแล้วเปิดร่องเนื้อก็จะอยู่นี่นะครับอ่าเราทำร่องก่อนนะครับก็จะขุดเนื้อตัวนี้มา อ่ะมองนะร่องอย่างนี้ ทีนี้ตรงนี้จะยากนิดนึงตอนที่เลี้ยวเลี้ยวหลบ หลบโหนกโหนกแก้มนะยากนิดนึงอ่าโอเค เอาเป็นว่า เริ่มนะ มีดเข้าไปก็คือกระดูก กระดูกนี้ การจะเลี้ยวตรงนี้เลี้ยงเนื้อคุณต้อง เสยวนกลับ เห็นไหมวนกลับเลยนะเสยเสยวนกลับโอเค มุมนี้คือตาโอเค ตาหมูเนาะโอเคอ้าวตาหมู เนี่ยมุมของตา โอเค โอเคเนาะเนื้อกลับมาแล้วนะโอเค โอเคนี่คือหานี่คือ นี่คือโคนลิ้นไอ้โคนหูแล้วนะนี่นี่ตาอยู่นี่นะโอเค โอเค ไต่ไปเลยเนี่ยไต่ไปเลยนะครับไต่ไปเลยหลังก็เลย ไต่ข้างหลังไปเลยไต่ไปเลยโอเคเนื้อมาแล้วนะเพราะเรากดกดเนื้อกลับเห็นไหม โอเค ไต่ไปถึงกะโหลกเลยนะหน้าผากเลย เห็นหน้าผากไหมนี่หน้าผากมาแล้ว มุมหน้าผากนะเนี่ยมุมหน้าผาก โอเคทาแค่นี้ เดี๋ยวกลับมาด้านนี้ต่อ ด้านนี้ ด้านนี้ต่อเนาะก็เหมือนกัน ใช้วิธีเดียวกันนะครับก็ กดไปทุบเลี้ยว เลี้ยง นะครับเลี้ยง วนออกมา วนออกมาโอเคมาแล้วมาแล้วหลุดมาแล้ว โอเค นะตาอยู่นี่โอเค ก็ใช้ตรงกลางด้วยปลายด้วย นี่เนื้อที่เราบอกว่ามัน ร้อยทั้งร้อยหลายๆที่เนี่ยเนื้อนี้ติดอยู่ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาว่า กะโหลกที่น่าซื้อหน้ากากหมูที่น่าซื้อเนี่ย นะครับ โอเค อ่ะเห็นไหมเปิดร่องกะโหลกเรียบร้อยตาโผล่มาแล้วเรียบร้อยโอเค อ่ะจะเอาออกเลยนะเพราะเราทำร่องไว้เลยเห็นไหมเห็นไหมครับ สอดไปเลยโอเค สอดไปเลย สอดไปเลย เนาะโอเคหลุดมาแล้วอ่ะ ก็กะโหลกหมู เนาะอ่ะพี่ให้ถ่ายกะโหลกหมูก่อน โอเค กะโหลกหมู นะกะโหลกหมู ด้านหน้าด้านหลังทีนี้ถามว่าวันนี้ มันยังมีเนื้อ หลายๆที่อาจจะโอเคเนี่ย หลายๆที่ก็อาจจะขนขนเนื้อนี้ออกมา โอเคมันสามารถเป็นเศษเนื้อได้แต่ถามว่าวันนี้กะโหลกไม่มีเนื้อก็เดี๋ยวบอกว่าขายยากอีกนะครับ อ่ะทีนี้กะโหลกเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้ ซึ่งวันนี้ หลายๆที่เนี่ยตั้งยิวไว้ก็คือไม่เกินห้าสิบ ไม่นั้นผมมาวัดประสิทธิภาพเนี่ยถ้าเกิดว่าเกินเนี่ยแสดงว่าถ้าหัวกะโหลกห้าสิบขึ้นเนี่ย บอกได้เลยว่าเนื้อติดเยอะมาก เนาะโอเคเอาวางกะโหลกผลได้ก่อน โอเคนี้เรามาดูหน้าตา ที่เราคุยกันไว้เนาะก็หน้าตาของมันก็คือ นี่ก็คือหน้ากากสด เนาะ นี่ก็คือเนื้อเนื้อแก้ว เนาะโอเค เนื้อดั้งเนื้อสันมีไหมต้องมี เนื้อ นะครับกรอบ หลังต้องมีตรงนี้ธรรมชาติมันไม่มีอยู่แล้วล่ะตรงนี้ก็ไม่มีอ่าตรงนี้ก็ต้องมีเห็นไหมธรรมชาติ ถามว่าวันนี้ลูกค้าต้องการโอเค คือขายได้มูลค่า ก็คือหน้ากากอย่างว่าแหละมันก็ต้องมี เนื้อติดไปด้วยนะครับเขาก็ไปทำมูลค่ากันต่อเอามาด้านด้านหงายแล้วนะมาด้านคว่ำ โอเคก็ จะเป็นหน้ากากสดนะครับ ทีนี้แนะนำว่าการวางแผนก็ถ้าเผาร้อยหัวเอาเอาร้อยหัวไปเผาเลยแล้วมาเลาะนะครับถ้าสดร้อยหัวก็คุณก็เลาะเลาะไปก่อนเลยเบิกผลิตแล้วเลาะเลยโอเคผลได้มีอะไรบ้างอ่ะเรามาดูเนาะเมื่อกี้หัวหนึ่งหัวผลได้หลักๆแล้ว เอามูลค่าก่อนเนาะ ผลได้ที่หนึ่งก็คือ หน้ากาก หมู ผลได้ที่สองก็คือลิ้นหมู ผลได้ที่สามคือกะโหลกหมู ผลได้ที่สี่ที่ต้องมีก็คือเอ่อ ต่อมมันนี้อ่านเป็นผลได้ก็คือเศษเนื้อเศษมันสามคือกินไม่ได้ เนาะ ผลได้ตัวถ้า เลาะเนื้อมาได้ก็ไปรองรับก็เป็น ชิ้นเนื้อดีอะไรพวกนี้ ก็บางที่เขาจะมีเนื้อแก้มอ่านผลได้เนื้อแก้มไงเนี่ย เนื้อแก้ม แต่เนื้อแก้มเนี่ยถามว่าวันนี้ขายมันก็ไม่ได้เยอะตัวหนึ่งก็นิดเดียวแต่ถามว่าถ้า เพิ่มมูลค่าที่หน้ากาก ผมคิดว่ามันจะขายดีขึ้นแต่ถ้าไม่เอาเนื้อแก้ม ถ้าเอามาออกไปนะ หน้ากากนี้มันจะโบอย่างนี้เลย เนี่ยมันจะโบอย่างนี้เลยแล้วถามว่าน่าซื้อไหมที่กินก็คือกินหนังติดมันย่างใช่ไหมเออ แต่อย่างน้อยเวลาเขาไปย่างหน้าเนี่ยตรงนี้มันได้อรรถรสในการติดเนื้อมาด้วย โอเคอ่ะ